สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ อันนี้สินค้าทำขึ้นจากเหล็กตลับลูกปืนแท้นะครับ เป็นมีดเล็กนะครับ ไปหั่นไว้ซอยนะครับ เหล็กตลับลูกปืนแท้นะครับ สันจะหนาห้ามิล ความยาวของคมนะครับ ยาวเจ็ดนิ้วครับ ยาวเจ็ดนิ้วนะครับ คม ด้ามจะยาวห้านิ้วพอดีนะครับ สันหนาห้ามิลครับ กว้างสองนิ้วสี่หุนนะครับ ของกว้างครับ ด้ามจะใส่หมุดให้ทองเหลืองให้นะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ เหล็กตลับลูกปืนแท้ครับ ไว้หั่นไว้ซอยนะครับ ครับคมครับ ครับ มีฝักแถมให้นะครับ เชือกแดงให้ ไปท่องเที่ยวเดินป่า พกพาใส่กระเป๋าทิ้งไปในรถครับ พกง่ายถือง่ายนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาได้ครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอบคุณครับ